ขี่ฮกตาลาลาขี่ฮกเบเบอะขี่ฮกตาลาลาขี่ฮกเบเบอะขี่ฮกตาลาลาขี่ฮกเบเบอะ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมโอ้ โอ้แม่ยอดชู เอ้ย ไปแล้วอันที่สองนี่หว่า
เออแฟนเออว่ะ
เอาใหม่แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
แฟน
อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู รักจริงจริงบอกนะมี
แต่จริงจริง
ตึงเป็นตึงรักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงลำอะไรก็ได้นะถ้ารู้สึกว่าอยากลำ รู้สึกว่าอยากลำปะ
คือรู้สึกปะ
คือมันต้องลำอ่ะ ดนตรีมันก็ใช่อ่ะ
เอออ่ะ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 
เออ
เดี๋ยวพวกบอกอะไรงานสิบห้าขึ้นมา
<laughs> ไม่รู้ถ้ามันเป็นความรู้สึกเราอะว่ามันแบบรู้สึกมันทำได้อะไป ตึงรักจริงจริงบอกนะอะไรของมัน ใช่รักจริงจริงบอกมันกลัวเว้ยมันไม่กล้าอยู่ห้องน้ำ รักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจริงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลไป
ขี้ตัวเบเบอะ
อ่ะ
ขี้ตัวตะละลาขี้จูเบเบอะขี้จูตะละลาขี้ฮกเบเบอะขี้ฮกตะละลาขี้โมเบเบ
อ่ะ อ่ะ ขี้โมเบเบอายแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะคือหยบมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ คือหยบมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
แก่ท่าเหรอ น่าสงสารมากเลยอะ
เพราะว่ายังไงแบบก็มีเขาอยู่แล้วไง
เราถึงที่จะแบบเออเออใช่เออ
อ๋อค้างเหรอ
มันมีเพลง
อืม
แต่มันแน่ใจ อันนี้คือย้ำๆเฉยๆครับผมว่า
เดี๋ยวนะ เนี่ย
แน่ใจเหรออะไรเงี้ยเออ
เนี่ยอันนี้
แต่เออไม่ใช่ไม่ เธอแน่ใจอันนี้จะเล่นอันนี้จะหนักนะเล่นมันเยอะนะ เธอแน่ใจ
มันจะไม่เหมือนกัน ฉันแน่ใจ
แต่พี่ก็ยังคงไว้ใจ ไว้
อือหื
เรา
อ
แต่ทะเลในที่ดำ
แต่ถ้านี่ครูนิดอัดมาให้อ่ะ
แต่เราฟังที่คุณนิดร้องดิ
เราลองเราลองพูดไปเลยนะ
โอ้อันนี้ยากจังเลยอ่ะ
เออ ของครูนิดยังง่ายกว่าแต่ว่าครูไก่สอนไม่ไปไง
ทะเลสีดำ
ชื่อค้าง
มันไม่มีแสงไฟนะมองไม่เห็นไปเลย เออไม่ตัว นี่
อ่า
เล่าก็ได้ใช่ไหม
ก็อ่านตามนี้เลยเหรอ
ก็เปล่าตอนตอนที่ครูเขาพูดสอนมาเขาบอกว่าให้เราเล่า
ก็คืออย่างนี้
วันแม่ วันแม่วันแม่เนี่ยเขาให้เล่าแบบว่าเนื้อเพลง เนี่ยแบบเนี้ยเราไม่ได้แบบจำเป็นต้องพูดเนี้ยแบบเฮ้ยทะเลทะเลที่เราเห็นทะเลทะเลสีดำมันมืดนะมันไม่เห็น อืม
อันนี้ยากกว่าเขาว่า
เราไม่เห็น
ยากมากเลยเนี่ย
เพราะว่าเขาฟัง
กลัว
ไม่รู้เรื่อง
ไม่มุกมุกแต่จังหวะไม่ถูกแน่นอน
เราก็จะกลัว เออฉันก็มีเธออยู่ข้างกัน
ใช่ แต่คือเขาฟังเขาฟังตัว
เราสบายใจแล้วแบบไม่ได้
ต้นฉบับมาตลอดไงแล้วแบบ
แล้วครูว่าไง
เป็นคือเธอถ้าเธอไปกับเรา
ครูไก่อันนี้อันนี้อันนี้
บอกนะบางทีเรายิ้มแล้วบอกนะความรู้เขา
อย่างน้อยมันก็ยังมีความอบอุ่นของเราสองคนที่
คือมันแบบเหมือนเหมือนที่ครูบอกเลยแค่เขาอะแค่เขาอะก๊อปปี้โน้ตตัวเนี้ยมาร้องตรงท่อนที่มันเป็นเนี้ยไม่ได้เข้าใจปะนั่นแหละมันก็เลยไม่ได้
คอยทำให้เราไม่ได้ เหงาไปกับ อะไรที่มันมาเป็นอุปสรรค
เข้าใจนะ
แน่ใจ
แต่ทะเลมันน่ากลัวจริง
เออประมาณเนี้ยนะ
เดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
มันจะมีแค่
หนาวนะ
แล้วแต่
มา
อ๋ออ๋อ
ว่า
ไม่รู้ก็แล้วแต่เลยมันมันน่าเออมัน
หนาวแต่
อ๋ออ๋อ
แต่มันก็ยังมีเราอยู่ข้างๆอยู่ดีอะ
อ๋อโอ้ โอ้โอ้โอ้เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวจดก่อน
มานะ
แต่ว่ามันไม่
จดไว้ก่อน อืม
อันนี้ครบทุกตัว
โหป่ะพี่
แล้วแต่ร้องเลย อ่า
เบา
อยู่ใต้ปลอดภัยขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในก
โอ้โหกินอะไร
เช่นไร
ทม
คิวรู้รู้ปะเนี่ยว่า น้ำหนักขึ้นโดนอะไรอ่ะ รู้ปะเนี่ยน้ำหนักขึ้นโดนอะไร
ตัวนี้ปะ
กินไปเลยพี่อย่าไปกลัว
ก็บอกตัวลบ สาวได้มาพบกันในคืนดาวลาน
มันเปลี่ยนไม่ที่ใส่ด้วย
คนเหงาย่อมเข้าใจคน
นะ จะไม่ขึ้นได้ปะ
สายตาเศร้าๆส่ง
save save ตัวเองด้วย
ส่งไปทักทายกันพี่อย่าร้องดังมากนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
คือคือพี่เป็นคนผู้ชายเสียงโทนสูงไง
มา
ปล่อยที
แล้วแบบว่าผู้หญิงอย่างกันก็ลำบาก
โอเค
นิดนึง
กลับมานะนี่เลย
อ้าวถ้าเริ่มไง
feel เดียวกัน
ยังไง
ตอนร้องบางทีจันรู้สึกหงิดหงิดเอ้ยตอนที่อยู่เมื่อกี้ไงมันรู้สึกแบบคือพี่เศร้ามากอะตาพี่เศร้ามากเออแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงไงเออมันเศร้าแบบคือ
ไม่เขียนได้ไหม
อันนี้กี่ทีอ่ะ
feel feel เพลงตอนแรกที่ซ้อมตรงนี้มันไม่ได้เศร้าอะไร
รู้ป่ะ
อืมก็เหมือนกันก็ที่ครูเขาต้องการ
ขนาด คือตอนแรก จันก็แบบคือถ้าพี่เศร้ามากจันก็แบบเธอแน่ใจแล้วพี่ก็ แบบเธอแน่ใจแต่พี่ก็ยังมีสายตาว่างเปล่าไง
โอ้
คือตอนแรกจันก็คือแบบเธอแน่ใจฉันแน่ใจ
ลูกศรขึ้นด้วย อย่างนั้นแหละจะได้เลย
แล้วยังมีสายตาฉันแน่ใจอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออยิ้มถ้าคือส่วนใหญ่อะ
คิวอะไรไม่ทำมันแบบนั้น
คนมันจะเป็นแบบว่าถ้าคนถ้าคนยิ้มมันก็ยิ้มอย่างงี้ใช่ไหมล่ะถ้าจันยิ้มอย่างเงี้ยพี่ก็ยิ้ม
เออไม่แบบ
มันก็เลยแบบเออเออยิ้มยิ้มด้วยกันยิ้มด้วยกัน
อันนี้ดีกว่า
เอาเป็นเอาจำอันนี้ไว้แล้วกันแต่ได้ก็เหมือนเป็นบททดสอบเฉยๆแล้วแบบให้เราลึกให้เราตีความมันมากกว่าเดิมทำไมแพลตฟอร์มไหม
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลองไปคิดเดี๋ยวจันลองไปคิด อันนี้จะจะเขียนคำไว้เมื่อเช้าจันจะเขียนว่าอะไรมั้ง
ตัวนั้นน่ะตัวล่างอ่ะมุกจำได้ยัง
ก็จันก็ลอง ตีมาก็ได้ตีความมาเดี๋ยว
อืม เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันคนละความคิดกันด้วยอะ บางไม้ไม้แบบจันอาจมีพี่อาจไม่มีอะไรเงี้ยหรือว่าพี่อาจมีจันไม่มี
อืม ได้
ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยน
แยกกันทำแล้วกัน
กัน
น้องเห็นนี่ไม่ได้วะ
หิวกินแล้วอยากกิน
มุกมาใหม่มุกร้องผิด
อยู่ใส่น้องความหัก
มันมีแค่
ถ้าเขาร้องผิด ความเหงาเป็นกูบูกว่าลับ
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เขาเปิดอยู่นะ
อ๋อ
ขอชิมหน่อยดิพอขับตูด
อย่าพูดว่าคิมเลยดีกว่า
สิบสามทีมุก
ความเหงาเป็นกูบูกว่าลับ
แม็กกินอะไรวะ
โอ้โอ้โอ้
เอาไง
อะไรอ่ะ
เราขึ้นกับหนูไหม ใช่ไหม
พี่ ประเด็น เป็นดีคำเดียวเลยเหรอ
เล่นใหญ่นะเรา
พร้อมยัง
รอพี่เนี่ย
สามนาทีขออันนี้ก่อน
พี่ไม่มีพริกเหรอ
ไม่เป็น
ไม่ได้ของ
เอาใหม่บูต้องร้องด้วยไหมจำไม่ได้
พี่ ที่จบไป อันนี้อันนี้พี่อันนี้อันนี้ก่อน
โอเค โอ้ โอ้ โอ้
อ้าว
ห้าตัวห้าตัวหลังอีกไม่อันนี้อันนี้นี่ไง
มันจะมีสองตัว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อันนี้ไม่มีที่ทางนั้น
มีมีโอ้โอ้ มีสี่ตัว
โอ้โอ้
เออแล้วก็โอ้ตัวที่มัน
อ๋อ
ad-lib ลงโอ้
แล้วก็นี่นะ โอ้โอ้
ห้าตัว
โอ้โอ้
แล้วก็เขียนลูกศรลง
โอ้โอ้
โอ้แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่า ad-lib ติดกันแล้วจะจำได้ โอ
เขียนอย่างนี้แต่จำไม่ได้
้ อ่าแล้วก็โอ้
อันเนี้ย
สิบสามทีนับไปเลย
โอ้โอ้โอ้
มันจะร้องอย่างนี้
โอ้ย
สิบสามที
โอ้
ให้ตายเถอะ
อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพี่แม่ขึ้น
อันนี้ได้ละลองลองร้องเล่นๆดู
ใส่น้อง เดี๋ยวเอาไปอุ่นให้ใหม่พี่
โหแม็กยากว่ะคิดข้อนะแล้วของจริงเลยอะ
พอแล้วยังยัง
มาลองฟังดูว่ามันมันมันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองให้ฟัง
โอเคแล้ว
โอ้ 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 อ๋อไม่มี
พี่น้องฟังกับต้นฉบับดีกว่า
ได้ เร็วมากอ่ะ
เขาเป็นคอหมอนลำอ่ะพี่ อยู่ใส่น้องความหัก
ทำได้ป่ะมุกทำได้ป่ะ แบบ เหมือนเอ็นแดงอ่ะ
พี่ดูเลือกดูรู้รู้กระเดือกพี่ด้วยดู
มันต้องอย่างเงี้ย
ก็แบบ
อาจจะ ช้าลงหน่อยก็ได้
ในนี้มันเร็วมากเลยคิว
ตัดสิบสามตัดครึ่งนึงไงพี่
ต้องไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามุกจำอะไรได้ต้องดูด้วย
อันนี้คือตอนท้ายเลย
เพราะเมื่อกี้เราก็ตกใจเหมือนกันเจอลายนี้โอ้ย
ไม่ไม่คอย โอ้
เอาแบบนี้ไป
ต้นฉบับมันเร็วอย่างนี้เหรอ
โอ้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 
นี่ต้นฉบับ
ไหนขอลองฟังหน่อย
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยจะจะอุ้ยล่วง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 ยังไงมันล่วง อุ้ยเราจะเอามาดูเฉยๆไม่เป็นไรเพียโลไม่เห็นอะคนละครึ่ง
แล้วลายมันทับซ้อนข้างในอ่ะเข้าใจปะ ไปไปเว็บใหม่ ไปฉีกมาแล้วไปเว็บใหม่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พี่ได้กิน